เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา สาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระ พิธีทอดผ้าป่าธรรมชัย ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ได้ร่วมกันถ่ายรูปนั่งสมาธิ เพื่อสร้างกระแสการนั่งสมาธิ และส่งภาพเพื่อรวบรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก หนึ่ง ล้านภาพ เพื่อจดบันทึกสถิติ Guinness World Records สร้างประวัติศาสตร์ให้กับพระพุทธศาสนาโดยทางวัดพระธรรมกายได้จัดทำแบ็คดรอปสำหรับเป็นจุดถ่ายรูปในพื้นที่สภาธรรมกายสากล สิบ จุดด้วยกันนะคะ และจุดถ่ายรูปนั่งสมาธินะคะ อีก สิบ จุดในพื้นที่ต่างๆค่ะ ได้แก่บริเวณมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สี่ จุด ทางเข้าหนึ่งนะคะ ทางหน้าอาคารศรัทธาภิบาลเก่านะคะ ถนนเส้นทางธรรมชัย แนวต้นไผ่ข้างวิหารคดฝั่งทิศตะวันออกค่ายจองแชมป์และมหารัตนวิหารคดค่ะ โดยผู้มีบุญนะคะ สามารถที่จะร่วมส่งภาพได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันสมาธิโลก ซึ่งตรงกับวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ร่วมกันส่งภาพมาได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เมดิเทชันโฟโต้ ดอท คอม ตรงตัวเลยนะคะ โดยวันนี้เราก็มีบทสัมภาษณ์ความรู้สึกของสาธุชนที่มาร่วมงานบุญที่วัดพระธรรมกายนะคะ รวมถึงได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้มานั่งถ่ายภาพ เพื่อร่วมทำสถิติเป็นหนึ่งในล้านภาพ เราไปรับฟังแล้วก็อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ทางวัดได้จัดภาพ สำหรับถ่ายรูป นะครับเพื่อไปลงใน Guinness World Record นะครับเกี่ยวกับทำทำสมาธิคือคนทั้งโลกเห็นภาพนี้แล้วจะเกิดแรงสร้างแรงบันดาลใจว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการหลับตานะครับความสุขที่เกิดจากภายในแล้วก็สู่ขยายไปสู่ภายนอกคือเป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยเห็นปุ๊บก็จะต้องหยุดคิด แล้วก็ทำอะไรกันหลับตามีความสุขจริงๆนะฮะ เมื่อ ทุกคนทำพร้อมๆกันเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ยครับสันติภาพสันติสุขต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะขณะถ่ายภาพเราก็ทำสมาธิไปด้วย นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับถ่ายแล้วแล้วก็ชวนคนอื่นด้วยนะครับส่วนใครที่มาถึงวัดพระธรรมกายแล้วท่านถ่ายรูปแล้วแต่ยังไม่ถูกใจก็ขอให้มาถ่ายรูปตามป้ายต่างๆที่ทางวัดจัดให้นะครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับจะได้ติดตาติดใจนะครับแล้วก็ได้บุญกุศลติดตัวไปด้วยนะครับ